มาเห็นไอ้คนนั้นไกลจากพระธรรมเหลือเกิน ท่านก็ไปสอนอยู่ทุกวันทุกวันในงานศพตรงนั้นก็ออกการ์ดบอกกันไปไปฟัง หรือเหมือนไม่มีหูนะ เมื่อถ้าไอ้ความโศกที่โยกแปรผันอย่าเลยโยมมันเป็นธรรมดาอย่างนั้นน่ะ ไม่ได้ยิน เป็นธรรมดาจะแม่ฉันคิดเหรอ จะแม่ฉันร้องไห้เหรอ ถ้า มีใครไม่ทำไอ้การร้องไห้ก็เดี๋ยวไอ้คนนั้นใจดำเนี่ยพูดไปอย่างนั้นเถอะ ไม่เห็นตามความเป็นจริงของพระพุทธเจ้าท่านตรัสไว้ โยมเมืองอำนาจคนหนึ่งเคยบวชมาหลายพรรษา อาตมาเคยเล่า เพื่อให้เกิดประโยชน์ ไม่ใช่เล่าว่าให้เสียประโยชน์ แกเป็นนักบวชมา มีภรรยาสองคนสึกไปแล้ว คนหนึ่งเป็นเมียหลวงคนหนึ่งเป็นเมียน้อย อาตมาไม่รู้หรอก แต่เขามาเล่าให้ฟัง เมียหลวงตาย โอ้ใจไม่สบาย หันใจสั้นใจยาวมาหาอาตมา กราบหลวงพ่อโอ้ยผมไม่มีที่พึ่งแล้ว เป็นหลวงพ่อเป็นที่พึ่งของผมพอจะทำอะไรกับผมได้ทำไม แม้ผมเป็นเรื่องใหญ่เหลือเกินครับ มันใหญ่อะไรคนได้หลายในวันนั้น อะไรมันจะเรื่องใหญ่กว่ามันใหญ่ไปมันมีไหมนี่ ไอ้คนนั่งหาเนี่ยคนทำไมนี่ที่โยม เรื่องอะไรมันใหญ่นักใหญ่หนาเนี่ย ครับว่า โอ้ เมียผมตายโอ้ย อาตมาตกใจนึกว่าเป็นเรื่องใหญ่เว้ย เรื่องเมียเขาตายมันเรื่องธรรมดาเขาในโลกมันก็เป็นอยู่อย่างนั้นแหละ อาตมาตกใจเลยนึกว่ามันเรื่องใหญ่นี่ ว่าเมียตายนึกว่าเรื่องใหญ่ร้องไห้แล้วแน่นี่มันเป็นอย่างนี้ อาตมาได้ถามว่านั่นใครมากับใครนั่น อันนี้เมียน้อยเอ้าเท่านี้ก็พอแล้ว เดี๋ยวแต่คนหนึ่งก็ยังพอหนึ่งก็พอแล้วเนี่ย ยังคนหนึ่งก็พอแล้วเนี่ยมีสองอยากจะให้มันยังเหลืออยู่ทั้งสอง หรือต่อไปอยากจะมีสามก็ไม่รู้เรื่องมันเนี่ย เรื่องมันไม่พออย่างนี้อาตมา อย่าไปพูดมันเป็นเรื่องใหญ่อายเขานี่ หมดเป็นจานนี่นะกี่พรรษาแล้วนี่ เท่านั้นก็พอแล้วอย่าทะเลาะกันก็พอแล้วยังเหลือคนเดียวก็ดีละ อยู่สองคนมันทะเลาะกันนี่ อยู่คนเดียวก็ให้มันดีอย่ามันทะเลาะกันเถอะเอาละคนตายก็ตายไป นี่พระพุทธองค์ท่านว่าเรื่องธรรมดา เรื่องธรรมดา โยมเข้าใจไหมว่า ถ้าโยมไม่มีของจะไม่มีของหาย นี่ ถ้าใครมีของจะมีของหายเนี่ย เข้าใจไหม คนทำไมจะทำอย่างนั้นล่ะ ถ้าไม่มีของมันก็ไม่หายก็มันไม่มีอะไรจะหายเพราะเราไม่มี ถ้ามันมีวันนี้มามันก็หายเลยหาย เล่าเรื่องถึงสมเด็จสังฆราช ไม่เห็นท่านหรอกอาตมาก็ได้ยินเขาเล่าต่อมาแต่มันจะเป็นความจริง ไม่เป็นความจริงในครั้งโน้นก็เป็นความจริงในเวลาพูดวันนี้ ท่านไปเมืองจีนซึ่งไม่เคยไป พอไปถึงโอ้ยพวกจีนมันมาถวายถ้วยชาแหมมันสวยเหลือเกินอย่างเมืองไทยเราไม่มีว่ะ นี่ถ้วยชามาก่อน พอจะถ้วยชามาตกมือปุ๊บเป็นทุกข์เลย แม่จะวางไว้ที่ไหนอะไรมันทุกข์ทั้งนั้น โอ้ถ้าแต่ก่อนท่านที่นี้ยังท่านไม่มีถ้วยชานี่ ธรรมดาธรรมดา พอเขาถวายถ้วยชามาใส่มือปั๊บโอ้ยไม่สบายแล้วจะวางตรงไหนจะเก็บตรงไหนอะไรมีแต่มองเท่านั้นน่ะ เอาใส่ย่ามใส่ถุงใส่กระเป๋าคนมาจับย่ามระวังถ้วยชานะมันจะแตกอะไรของแตกมีเลยนั่นวุ่นตลอดมา จนมาถึงเมืองไทยเราเป็นทุกข์มานั่งเครื่องบินมาก็ทุกข์มาเรื่อยๆถ้วยชาไปเดียว มันทุกข์ว่ามันจะมีขึ้นมาเนี่ยสมัยก่อนถ้วยชาไม่มีมันสบายอยู่วะ พอมาเป็นทุกข์มาถึงบ้านนั่นก็ยังเก็บให้มันดีเลยนะ กำชับเด็กเลยนะไอ้เนียนระวังนี่นะเนี่ยนะถ้วยชาไประวังดีๆนะ เสียดายมันเป็นทุกข์นี่โยมนะ เป็นอย่างนั้น มันทุกข์ในคราวที่มันมีขึ้นมาก็ไปยึดมันเป็นทุกข์ พอดีสามเณรมาใช้วันหนึ่งพอดีทำให้ดูดมือแตกเพี้ย ท่านบอก หมดทุกข์ไปสักทีนึง เนี่ย แต่วันนั้นก็หมดทุกข์เลยถ้วยชามันแตกมันจะทำไง มันกรีได้หรือถ้วยชามันดิ้นนี่ ก็เลยหมดทุกข์นี่มันบังเอิญให้มันหมดทุกข์เลยโยม ถ้าหากว่าถ้วยชาใบนั้นยังไม่แตกคงจะเป็นเปรตอยู่นั่นแหละ ไม่หยุดละ อันนี้ไม่ใช่ถ้วยชาไอ้ของในบ้านโยมคงมีนี่ ระวังอ่ะมันจะแตกระวังเลยนะระวัง ทำไงล่ะนี่ ถ้ามันไม่มีมามันก็ทุกข์อยากจะมี ถ้ามีแล้วก็นึกว่ามันจะสบาย คิดเอานะ คิดว่ามันจะสบายถ้ามันมีแล้ว เมื่อมันมีมาปุ๊บแล้วก็ ระวังไว้ที่นี่นะ ทุกข์อีก ทุกกลัวมันจะหายอยู่แหละ กลัวมันจะแตก ถ้าคิดถึงเรื่องทุกข์นิยมทุกคนไอ้ทุกข์ที่มันเกิดขึ้นเราไม่รู้เรื่องมัน อย่างสร้างบ้านหลังหนึ่งอย่างเนี้ย แต่เรายังไม่มีบ้านอยู่กับท็อปแหมใฝ่ฝันมาอยากสร้างบ้านสักหลังหนึ่ง ไปพูดตรงไหนฉันในบ้านสักหลังหนึ่งอยู่ฉันก็จะสบาย ไม่เป็นห่วงเลยนั่นตัวสำคัญเลยนั่นนะ ไอ้สร้างบ้านหลังหนึ่งมันจะสร้างกี่ปี เมื่อสร้างเสร็จแล้วนะเรารักษาบ้านนี่สำคัญนี่ ตายายนี่บ่นตลอดแต่ตอนเช้าตอนเย็นเนี่ย จนเด็กๆมันเคืองมันหนีไปก็มี ตรงนี้มันก็ไม่กวาดตรงนี้มันก็ไม่เช็ดอะไรต่ออะไรวุ่น เลยเป็นเปรตกันหมดทั้งบ้านเลย ตอนเช้าก็สอนลูกสาวลูกชาย ตอนเย็นก็สอนลูกสาวลูกชายเพราะ รักษาบ้านให้มันสะอาด เอาทุกวันทุกวัน ก็ลูกสาวก็ขี้เกียจฟัง ลูกชายก็ขี้เกียจฟัง ก็มันเข้าใจว่าแม่มันจู้จี้จุกจิก นี่ แม่ก็เข้าใจว่าสอนลูกให้มันเข้าใจ ไม่สอนมันจะโง่มันจะไม่เป็นคน ก็ยิ่งสอน พยายามสอนตอนเช้าพยายามสอนตอนเย็นลูกก็ยิ่งเบื่อ สอนอะไรก็ยิ่งเบื่อ เดี๋ยวหนีไปซะ เดี๋ยว บางทีมันก็ มันโมโหมันไม่พูด มันได้ดูดว่าแม่จะไปที่ไหนก็ไม่ไปสักทีนะ แต่ความเป็นจริงจะตายเมื่อไรก็ไม่ตายสักที มันอยากพูดตรงนั้นแหละแต่ว่ามันพูดไม่ได้มันนึกถึงคุณพ่อคุณแม่ ก็เลยอุบอุบอิบอิบอยู่อย่างนี้พูดเสียเสียอย่างนั้นแหละนะ อย่างว่า เรา เกิดขึ้นมามันเป็นอย่างนั้น ไปติดความโง่หลายมันก็ฉลาดไปติดความฉลาดหลายมันก็เลยโง่ นะ คนฉลาดมันโง่นะ มันยิ่งโง่กว่าคนโง่นะ ไอ้คนโง่มันโง่มันก็ตาสีตาสาใครยังชั่วนะ อย่างเด็กๆนักเรียนเนี่ย มันเป็นเด็กที่มันโง่เนี่ยไอ้ครูไปสอนมันก็ไม่รู้จักมันโง่ เอานำตามมหาพระให้สอนมันแล้วแต่ว่าก็สอนให้ สอนนักเรียน ครูสอนมันไม่ฟัง ว่า นักเรียนมันดื้อมันเจ้อย่างเงี้ย ก็มาสอนนักเรียนนี่ครับ สอนไปสอนไปแต่ว่าเด็กๆนี่มันโง่กับคนให้อภัยมันนะ มันเป็นเด็กนี่ไอ้พวกครูเราเป็นไงกันนะ นี่หันหน้าหนีเลย ไม่อยากจะพูด ครูเป็นไงกันไหม โรงเรียนหนึ่งมี20 คน30 คนไหม สามัคคีกันดีไหม หันหลังใส่ ออกไปทางโน้นเลย ไม่กล้าพูด นะอาตมาพูดว่าเด็กแล้วมันลื้อมันควรให้อภัยมันไหม ไอ้ผู้ใหญ่นี่ครูนี่เป็นคนให้อภัยเขา มันจนเป็นครูเขาเนี่ยครูฟังไม่ได้เหมือนกัน นี่ผลที่สุดเดี๋ยวก็ได้แบกไอ้ ความไม่สบายใจออกไปทั้งครูทั้งนักเรียนเนี่ย มาให้อาตมาด่าทั้งหมดเลย เข้ามาครั้งแรกคนนึกว่าจะเอาเด็กนักเรียนไปหลวงพ่อเคี่ยนเนี่ยมันเต็มที่แน่ พอเคี่ยนเด็กๆเคี่ยนไปเคี่ยนไปเคี่ยนทั้งครูเต็มที่แล้วก็จะไปเลย ทั้งพ่อทั้งแม่ ของอย่างนี้ละเรา แต่ไอ้ความฉลาดมันก็ดีในโลก ถ้าฉลาดถ้าทำอย่างนั้นถ้าเขาไม่ทำตามเราแล้วก็ไม่สบายเท่านั้นเนี่ยตกนรกนะ อย่างนั้นทุกคน เป็นพ่อบ้านแม่บ้านนะ อย่าฉลาดจนเกินไป อะไรอะไรทุกอย่างเราบริหารให้หมดทุกอย่างไม่ได้ ไอ้กูตายไปนี่มึงไม่ได้กินอะไรแล้วอย่าไปพูดโดยอายครับ อายครับ เราตายไปก็เอารถเบนซ์มาหนังสบาย ระวังไงดีนะ เอาพอสมควร นะ เอามันพอสมควรสอนมันไปเถอะอย่าไปทิ้งมัน ให้มันเห็นมันก็เก็บเอามันไม่เห็นมันก็ทิ้งมัน ไปชี้ไปชี้ให้แสงสีให้คนตาบอดฟัง มันไม่เห็นจะทำยังไงมันบอดจะทำไงมัน บอกว่านี่สีแดงมันเป็นอย่างนี้สีเหลืองมันเป็นอย่างนี้ อยู่ที่ไหนคุณยาย สีขาวนี่มันขาวขาวมันเป็นยังไง ขาวก็เหมือนปูนขาวนะ ไอ้ปูนขาวตาบอดมันก็ไม่เห็นมันขาวอย่างนี้ลูก มันก็เหมือนปูนขาว ปูนขาวเป็นไงคุณยายเนี่ย ไอ้ปูนขาวมันก็เหมือนไอ้สีขาวธรรมดา สีขาวมันเป็นยังไง เลยพูดไปจนหมด ให้คนตาบอดไล่ไม่มีหยุดเลย จนคนตาไม่บอดจนเลย ไม่รู้ว่าจะเอาอะไรมาตอบมัน ก็คนไม่รู้เรื่องนะ อย่างหลานกับตา พ่อไปทำไมไปบ้านผีครับอ้าว พ่อผีมันคนตายเป็นมันเป็นผีเนี่ย ตาผีตายเป็นอะไร เป็นสางเนี่ย สางคนสางตายเป็นอะไรเนี่ย เป็นคางแดง คางแดงตายแล้วเป็นอะไรอีก เป็นโคตรพ่อโคตรแม่มึงนั่นแหละ จนหลานเว้ย หลานมันไล่ ถ้าทิ้งต้นมันปลายไม่มี อย่าไปทิ้งโคนมันปลายไม่มี อย่าไปทิ้ง ต้นมันคืออะไร ปลายมันเนี่ยต้นมันคืออะไรคือวันคืนนี่ที่เราอยู่ทุกวันมันมีวันกับคืน วันคืนมันล่วงไปล่วงไป ถ้าพูดกันพอดีก็เรียกว่า คุณเกิดมาได้กี่ปีแล้ว ถ้าคนถามนะ ถ้าพูดให้มันตรงเกินไปแต่เขานึกว่าเราเล่นตัวนะ ถ้าว่ากี่ปีน่ะ อายุเท่าไร นี่เกิดมาอายุเท่าไร ในวันหนึ่งก็คือหนึ่งนั่นน่ะนี่พอดีพอดี แต่คนฟังไม่พอดีนะมันเล่นตัวนี่หัวสักทีก็ดี เนี่ยถ้าพูดพอดีไม่ได้คนนี่ พูดพอดีไม่ได้ ต้องพูดไปกับคน คนถ้ามันตรงเกินไปมันไม่เห็นหรอก ไม่รู้จักเราพูดตรงเกินไป อายุเท่าไรไม่รู้มันก็เคืองใจมันนะ ไอ้ความเป็นจริงเราไม่รู้จริงๆเกิดมานี่ ใครรู้ไหมเกิดมาได้กี่ปีรู้ไหม ก็เพิ่งเกิดมันจะรู้จักมันเกิดเมื่อไรล่ะ ฮะ หลายๆพอรู้ภาษาเนี่ยแม่บอกครับ เขาเขียนไว้เขาก็บอก บางทีพ่อแม่เรายิ่งทำงานบางทีลืมก็ได้ วันอาทิตย์วันจันทร์บางทีลืมว่าไปเกิดวันคานก็ได้ เกิดในวันอาทิตย์ไปเกิดวันคานก็ได้ เกิดเดือนนี้ว่าไปเกิดเดือนหน้าก็ได้ คนโบราณสมัยนั้นไม่ค่อย พิถีพิถันในสิ่งทั้งหลายเหล่านี้ เราไม่รู้จักจริงๆ ที่เรารู้จักอะโตมาสักนิด พอภาษาเนี่ยแม่บอก ว่าเจ้าเกิดวันนั้นนะจำไว้ปีนั้นนะจำไว้ ฝึกไปฝึกมา ไม่รู้จะจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้คนอื่นบอกโกหกเราก็ได้เพราะเราไม่รู้จริงๆเราไม่รู้จัก ฉะนั้นเราจะพูดตัดสินจริงๆไม่ได้ จะพูดให้ตามความจริงจริงๆแล้วนะ คนไม่ชอบตัว มันต้องพูดกันหลายหลายเรื่อง เคยถามตมาน้องพ่ออายุได้กี่ปีล่ะไม่รู้อ่ะ คือไม่รู้ตามเป็นจริง รู้แต่คนบอกนะไม่แน่ใจ พ่อแม่บอกไม่แน่ใจ เกิดตอนเช้าหลงไปบอกตอนเย็นก็ได้ เกิดเดือนนี้หลงไปบอกเดือนหน้าก็ได้แต่ไม่แน่ใจ แต่รู้อยู่แต่ว่ามันรู้ไม่จริง มันก็เหมือนกันกับคนน่ะรู้ว่าคนเป็นไม่รู้คนจริง ถ้ารู้คนจริงๆน่ะรู้คนเดียวมันก็รู้คนหมดทั้งโลกมันเหมือนกันเท่านั้นเนี่ย รู้ตัวเราเราก็เห็นคนอื่นหมด ดูสกุลร่างกายสังขารมันมีเหมือนกันหมดแต่ถ้ามันเหมือนกันกับเราเราจะไปทำไมให้ใครล่ะ จะไปเบียดเบียนใคร จะไปโกหกใคร จะไปทำอะไรให้ใครล่ะ เราอยากทำอย่างนั้นหรือตัวเราเราอยากเป็นอย่างนั้นหรือ เนี่ย ถ้าเรารู้ตัวของเราแล้วเราก็รู้ตัวคนทุกทุกคน ก็คนมันเหมือนกันทุกคน อย่างเราไม่ชอบไอ้ความทุกข์ไม่ชอบอิจฉาพยาบาทส่วนตัวเรา ถ้าเรารู้เราคนเดียวอย่างนี้มันก็รู้หมดทุกคนคนอื่นก็เป็นอย่างนั้น ถ้าคนเรารู้ตัวรู้ตนอย่างนี้ทุกคนมันจะเบียดเบียนกันทำไม ไปทำคนนั่นก็เหมือนทำเราเองเนี่ย ไปอิจฉาคนนั่นก็เหมือนอิจฉาเรานี่แหละก็เราก็คนนั่นก็คนคนเดียวกัน มันอันเดียวกันอย่างนี้ เรามันเปลี่ยนซะสภาพมันมาลบแต่มันเปลี่ยนซะ อย่างแต่ก่อนเนี่ยเรานั่งอยู่นี่นะ มันโตขนาดนี้ไหม เกิดมาเป็นเด็กเห็นไหม เนี่ย มาถึงบัดเนี่ยเดี๋ยวนี้กับเด็กเป็นคนละคนหรือเปล่าหรือมันคนคนเดียวกัน นี่เราดูนี่กันนะ อย่างต้นไม้อยู่หน้าบ้านเราเนี่ย ครั้งแรกมันอยู่ใน กระป๋องน่ะ มันโตโตขึ้นโตขึ้น บัดนี้มันโตถึงโน่นหลายเม็ดเนี่ย ก็ต้นนั้นมันต้นเดียวกันหรือเปล่า ก็ต้นที่อยู่ในกระป๋องน่ะ ถ้าต้นนั้นทำไมมันโตขนาดนี้ เหมือนไม่เล็กขนาดนั้นทำไมเป็นงั้นนี่มันเปลี่ยนอย่างนี้เลย มันเปลี่ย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 นไปอย่างนี้ มันก็คือคนคนเดียวกันนั่นเองล่ะ เราทุกๆคนก็คือคนคนเดียวกัน ไม่ใช่คนละคน ถ้าพูดถึงต้นไม้ก็ ปีนี้ก็เป็นต้นหนึ่ง อีก3 ปีก็เป็นต้นอื่น ต้นอื่นจะเกิดขึ้นก็เกิดขึ้นจากต้นเก่า ต้นมันโตจะเกิดขึ้นต้นมันเล็ก เราแก่ๆนี่ก็มันมาจากเด็ก นี่น้อยนี่ มันอันเดียวกันทั้งนั้น ถ้าเรารู้จักตัวของเราจริงๆแล้วมันจะไม่รู้จักเบียดเบียนใคร คนมาเบียดเบียนกันในโลกคือคนโง่ที่สุด นะ โง่ที่สุด โกหกคนอื่นก็เหมือนโกหกเรา นะ ฉะนั้นฆ่าตัวเองทำไมมันจะบาปเนี่ย ทำไมมันบาปไหม นี่ ตัวเองนี่ฆ่าบาป พระต่างๆว่าฆ่าบาป ฆ่าตัวเองมันบาปมันไม่น่าจะบาปมันของเรานี่นะ จะฆ่ามันทิ้งเมื่อไรก็ได้นี่ของเรานี่ ทำไมกรรมถึงมาฆ่าตัวเองมันบาป เราเข้าใจว่าตัวเราเองเพราะความเข้าใจของเรา เท่านั้นเนี่ย อันนี้มันเป็นมนุษย์ มันเป็นมนุษย์ มันเป็นมนุษย์ รูปร่างอย่างนี้มันเป็นมนุษย์ มันต่างจากสัตว์ มันเป็นมนุษย์ มันต่างกัน แต่ว่า ถ้าว่ามนุษย์เป็นสัตว์มันร้ายกว่าสัตว์นะ เนี่ยมันฆ่ามันแกล้งกันมันทำอะไรก็ได้ทั้งนั้นน่ะ ฆ่ามนุษย์